กราบสวัสดี พนักงานเก็บ รวบรวมข้อมูลทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมนักวิชาการจาก สำนักงานสถิติจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน เกี่ยวกับ โปรแกรมประยุกต์ในโครงการสำมะโนประชากรและเคหะ พ.ศ. 2568 นะครับ ว่าจะเข้าเก็บรวบรวมข้อมูลยังไงครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ครับเราก็คลิกหน้าต่างค้นหาของ Windows นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Chrome นะ Chrome นะ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ Chrome คลิกเข้าไป ปั๊บรอมันโหลดสักครู่นะครับรอมันโหลดสักครู่ มันก็เด้งหน้าต่าง Client ID ขึ้นมานะครับ หน้าต่างเข้าสู่ระบบ เว็บไซต์จะเป็นเว็บ ผมจะแนบลิงก์ไว้นะครับเนี่ยเว็บนี้เลยโอเคผมจะแนบลิงก์ไว้ สมมุติเราเข้าสู่ หน้าหลักของการลงทะเบียนเราก็คลิกเข้าสู่ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านนะครับ เราก็กรอกชื่อผู้ใช้งานไปนะ เราก็กรอกรหัสผ่านนะฮะ เราก็กรอกรหัสผ่านเดี๋ยวนะกรอกรหัสผ่าน ครับเราก็คลิกเข้าสู่ระบบครับ คลิกตรงกลางนะครับ ก็จะพามาหน้าต่างโครงการสำมะโนประชากรและเคหะ จะเป็นหน้าต่างรายละเอียดนะครับผม ก็จะมีรายละเอียด EA ที่ได้รับมอบหมายนะครับ มีกี่ EA ตำบลไหนหมู่บ้านไหนชื่อหมู่บ้านเทศบาล รายละเอียดสถานะสมบูรณ์แบบไม่สมบูรณ์แบบมีการแก้ไขเท่าไหร่นะครับนี่เป็นหน้าต่างรายละเอียดเฉยๆจะมีแต่ละ EA นะครับแต่ละหมู่บ้านนะ
นะครับ ใน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรากดเข้ามานะครับ มันจะโชว์คำว่า ชื่อเจ้าพนักงานแจงนับนะครับ และจังหวัดที่อยู่นะครับ ข้างซ้ายนะครับ เราจะมีแถบ3แถบนะครับ แถบที่1นะครับ กดหน้าหลักนะครับ แถบที่2จะเป็น EA ได้รับมอบหมายนะครับ แล้วก็แถบที่3จะเป็นออกจากระบบนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็กดคำว่า EA รับมอบหมายนะครับ เมื่อเรากดคำว่า EA ได้รับมอบหมายนะครับ มันก็จะเป็นสรุป EA นะครับ ที่เราได้รับมอบหมายเข้ามานะครับ ซึ่งนะครับในแผนที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นขอบสีแดงนะครับ ซึ่งบอกรายละเอียด EA ที่รับมอบหมายนะครับ จะบอกรายละเอียดชื่อตำบลนะครับ แล้วก็จำนวนประชากรในเขตนั้นๆนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็กดเลือกเขต ที่เราจะลงพื้นที่นะครับ ซึ่งเรากดคำว่าเลือกนะครับ มันจะแสดงข้อมูล EA ที่เราเลือกนะครับ ซึ่งนะครับจะชูอำเภอตำบลนะครับ เขตการปกครองนะครับ แล้วก็เขตเทศบาลนะครับ ชื่อหมู่บ้านนะครับ ต่อมานะครับเราก็กดคำว่าใช่นะครับ ซึ่ง เมื่อเรากดคำว่าใช่นะครับ ก็จะสรุปในเขต EA ตรงนั้นๆนะครับ ว่าหมู่บ้านเรานะครับมี EA กี่คนครับ เมื่อเรากดเข้ามาในส่วน EA ที่รับมอบหมายนะครับ มันจะขึ้นเป็นขอบเขตงานนะครับ ขึ้นเป็นสีแดงในแผนที่นะครับ ในระดับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะกด ไปที่มุมขวาบน ขวานะครับ ตรงบริเวณสี่เหลี่ยมนะครับ ข้างบน นะครับ เรากดคำว่าเลือกทั้งหมดนะครับ มันจะขึ้น หมุดนะครับต่างๆนะครับ เป็นรายละเอียดว่า เจ้าพนักงานแจ้งนับนะครับ เข้าไปเก็บบ้านสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะครับ ในขั้นตอนที่เราเห็นตรงนี้นะครับ จะเห็นเป็นเลขที่บ้านนะครับ ซึ่งอยู่รอบๆในตัวหมุดนะครับ คือสิ่งที่เราเห็นสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็คือ คำว่าครัวเรือนไม่สมบูรณ์นะครับ ซึ่ง ที่เราจะเห็นหมุดเป็นสีเทานะครับ ก็คือ ไม่มีข้อมูลบ้านเลขที่นะครับ ในตรง EA ตรงนั้นนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่แจ้งนับนะครับ จะเลือกกรอกข้อมูลนะครับ ในหลังนั้นๆนะครับ เราก็ติ๊กเข้าไปตรงหมุดที่มีบ้านเลขที่นะครับ ซึ่งหมุดนะครับจะโชว์บ้านเลขที่นะครับ ชื่อหมู่นะครับ แล้วกดคำว่าเลือกนะครับ จะโชว์รายละเอียดนะครับ ในอาคารที่เราเลือกมานะครับ ว่าอยู่ตำบลอะไรนะครับ ถูกต้องหรือเปล่าในการที่เรากดนะครับ บ้านเลขที่นะครับ หมู่ที่ชื่อหมู่บ้านครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับ เรากดคำว่าเลือกครับ จะชูคำว่าค้นหาบ้านเลขที่นะครับ ซึ่ง บ้านเลขที่ตรงนั้นนะครับ ที่เราเลือกเข้าขึ้นมานะครับ ก็จะโชว์รายละเอียดเกี่ยวกับ ภาคจังหวัดตำบลนะครับ อำเภอนะครับครับ เมื่อเรามั่นใจในบ้านเลขที่นั้นนะครับ เราก็กดคำว่าเลือกนะครับ ในกรณีที่เรา คลิกเข้าไปค้นหานะครับ บ้านเลขที่นะครับ แล้วหน้าต่างนะครับ เด้งขึ้นมาว่าไม่พบบ้านเลขที่นะครับ เราก็ถ้ายืนยันว่าบ้านเลขที่นี้นะครับ มีอยู่ในหมู่บ้านเราจริงนะครับ เราก็กดคำว่าใช่ได้เลยครับ
ครับก็จะมาหน้า ตอนที่1ครับที่ตั้งบ้านอาคารสิ่งปลูกสร้างนะครับ ที่ตั้งบ้านอาคารสิ่งปลูกสร้างนี่เป็นรายละเอียด ก็จะมีตอก ซอกซอยถนนชื่อหมู่บ้านที่จะให้กรอก เราก็กรอกชื่อหมู่บ้านนะกรอกชื่อหมู่บ้าน ครับอย่างอื่นๆโปรแกรมก็รันเป็นออโต้แล้วนะครับ กรอกเสร็จก็มากรอก ประเภทบ้านอาคารสิ่งปลูกสร้างนะครับนี่ประเภทบ้านอาคารสิ่งปลูกสร้างเราก็เลือก กดไปที่เลือกครับแล้วก็ เลือกไปที่บ้านเดี่ยว ครับ แถบด้านล่างนี้ครับ แถบสีม่วงๆนี้ก็จะเป็นแบบประชาชนตอบออนไลน์ด้วยตนเองนะครับ ครับแถบสีฟ้าคำว่าเลือกนี้กรณีเราอยู่หน้าบ้านเลขที่หลังนั้นนะครับ โดยมีพิกัดอยู่ตรงนั้นนะครับเราก็กดเลือกนะ ครับแถบสีเหลืองคำว่าข้ามนี้กรณีที่เราไม่ได้อยู่หน้าบ้านหลังนั้นนะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะผมไม่ได้อยู่ในจุดนั้นก็กดคำว่าใช่ ครับ ระบบจะบันทึกข้อมูลสำเร็จ ครับก็จะมาหน้าต่าง เลือกที่ตั้ง บ้านอาคารสิ่งปลูกสร้างนะครับ เลือกบ้านนะครับถ้ามีคนอาศัยอยู่ก็คลิกว่ามีนะครับ แจงนับได้ไหมถ้าแจงนับได้เราก็ กดแจงนับได้นะครับ กรณีไม่มีคนอยู่อาศัยนะครับก็เลือกเหตุผลหรือถอนไฟไหม้หรือเป็นบ้านว่างนะครับ แล้วก็กดบันทึก ก็สิ้นสุดการสัมภาษณ์ครับ แต่เรามีคนอยู่นะครับเรากดคำว่ามี แล้วก็แจงนับได้ครับ แล้วก็เลือกประเภทของครัวเรือนนะครับประเภทของครัวเรือน จะมีครัวเรือนส่วนบุคคลนะครับครัวเรือนคนงานและครัวเรือนสถาบันนะครับ แต่ครัวเรือนบ้านหลังเดี่ยวเราก็เลือกครัวเรือนส่วนบุคคลนะครับ ที่อยู่อาศัยมีจำนวนกี่ครัวเรือนนะครับเราก็ระบุไป ว่ามีการแบ่งกลุ่มกินอยู่หรือไม่นะครับหรือกินอยู่ด้วยกัน จำนวนครัวเรือนกินอยู่ด้วยกันผมหนึ่งนะครับผมก็ระบุ เราก็กรอกรายละเอียดผมเราก็มาบันทึก มุมด้านล่างขวามือนะครับคำว่าบันทึกนะครับ เราก็กด ก็ระบบก็จะแจ้งเตือนการยืนยันข้อมูลนะครับรายละเอียดข้อมูลที่เรากรอกไปนะครับ ครัวเรือนส่วนบุคคล และครัวเรือนที่อยู่อาศัย จำนวนครัวเรือนที่อยู่อาศัยถ้าโอเคเรากดใช่นะครับระบบก็จะบันทึกอัตโนมัติ ระบบก็จะพามาหน้า สรุปครัวเรือนนะครับ โดยการกรอกรายละเอียดในครัวเรือนนะครับ ลำดับครัวเรือนเราระบุมา1ก็ขึ้น และจำนวนสมาชิกในครัวเรือนรวมยังเป็น0ตอนเราต้อง กรอกรายละเอียดครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็คลิกที่รูปปากกานะครับ ก็จะมา หน้าต่าง ที่ตั้งบ้านอาคารสิ่งปลูกสร้าง ก็จะระบุลักษณะของบ้านอาคารสิ่งปลูกสร้าง ที่ใช้อยู่อาศัยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับตึกปูนไม้ครึ่งตึกครึ่งไม้ใช้วัสดุ ถาวรในท้อง ถิ่นเช่นไม้ไผ่ และใช้วัสดุใช้แล้ววัสดุเหลือใช้เช่น หีบลังนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ ถ้ามีอย่างอื่นก็ระบุ ครับลักษณะการครอบครองนะครับก็จะมีเป็นเจ้าของมีภาระผ่อนชำระ มีเป็นเจ้าของไม่มีภาระผ่อนชำระนะเช่าซื้อเช่า แล้วก็อยู่โดยไม่เสียค่าเช่านะครับ อยู่โดยไม่เสียค่าเช่าเพราะ ให้อยู่เฉยๆแล้วก็อื่นๆครับ โดยครัวเรือนนี้มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนครับณปัจจุบันที่ไปเก็บแบบสอบถามนะครับ ก็ระบุมาให้ครบนะครับ ครับผมก็สมมุตินะครับ ลักษณะของอาคารบ้านเป็นตึกปูนนะครับผมเลือกตึกปูนลักษณะ การครอบครองนะครับ เป็นเจ้าของโดยไม่ได้ผ่อนชำระนะครับ ครับลักษณะการครอบครองที่ดินนะครับจะมีข้อย่อยมานะครับก็จะเป็นเจ้าของ เช่าซื้อที่ดิน เช่า ไม่เสียค่าเช่าที่ดินนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับเราก็เป็นเจ้าของเราก็กดเป็นเจ้าของแล้วก็ระบุ ครัวเรือนนี้มีสมาชิกทั้งหมด กี่คน ผมยกตัวอย่าง2คนครับเราก็มามุมด้านล่าง ขวามือนะครับมันจะมีคำว่าบันทึกเราก็กดไปที่คำว่าบันทึกนะ ระบบก็จะบันทึกอัตโนมัติ ก็บันทึกข้อมูลสำเร็จครับ ครับระบบก็จะเปิดมาหน้าต่างสรุปสมาชิกในครัวเรือนนะครับ ผมได้ระบุสมาชิกในครัวเรือนทั้งหมด2คนนะครับเมื่อกี้ เราก็คลิกเพิ่มนะครับเพื่อเพิ่มรายละเอียดสมาชิกของคน ที่1จะกลายเป็นตอนที่2ข้อคำถามประชากรนะครับ โดยสมาชิกคนที่1นั้นจะเป็น หัวหน้าครัวเรือนสมาชิกคนที่1จะเป็นหัวหน้าครัวเรือน นี่ครับ หัวหน้าครัวเรือน เราก็มาใส่รายละเอียดนะครับคำนำหน้าชื่อครับเป็นนายนะครับผมสมมติเป็นชายนะนาย ชื่ออะไรชื่อนายมาดี คำนามสกุลเราก็กรอกนะครับชื่อนามสกุล นามสกุลว่าอะไร ใจดีครับ นามสกุลใจดีแล้วก็เลือกนะ เป็นอะไรกับหัวหน้าครัวเรือน คุณมาดีใจดีเป็นอะไรกับหัวหน้าครัวเรือนเขาเป็นหัวหน้าครัวเรือนนะครับแล้วก็ โดยรายละเอียดอื่นๆก็มีนะครับแต่นายมาดีเป็นหัวหน้าครัวเรือนครับผมก็คลิกไปที่หัวหน้าครัวเรือน ก็เลื่อนเลื่อน ก็มาเจอ วันเดือนปีเกิดของคุณ มาดีใจดี ระบุแค่เดือนและพ.ศ.เกิดนะครับ อายุนี้จะโปรแกรมจะรันอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องกรอกนะกรอกแค่เดือนแล้วก็ปีพ.ศ.เกิดนะครับก็จะระบุ2514นะครับ ข้างล่างนี้ระบบจะรันอายุอัตโนมัตินะครับมาดีคุณมาดีอายุ54ปีนะครับ ครับจะมาส่วนสมาชิกในครัวเรือนคนที่2นะครับเราก็ระบุเหมือนกันเลยครับก็คำนำหน้าชื่อเป็นใครครับ เป็น นางสาว ชื่ออะไรครับชื่อเราก็ระบุชื่อนางสาวนั้นนะ ชื่อสมใจ นามสกุล ใจดีครับ ใช้นามสกุลสามีกรณี และเป็นฐาน เป็นอะไรกับหัวหน้าครัวเรือนครับ นางคุณสมใจใจดีเป็นอะไรกับ อันนี้ผมเลือกเป็นภรรยาหรือสามีเขาเป็นภรรยาของหัวหน้าครัวเรือน ผมก็เลือกเป็นภรรยานะครับ เพศสภาพนี้โปรแกรมรันอัตโนมัตินะ ก็มาระบุเดือนปีเกิดนะ ก็เหมือนกับคนที่หนึ่ง หัวหน้าครัวเรือน เราก็ระบุพ.ศ.โปรแกรมจะรันอัตโนมัติแต่กรณีเราระบุเสร็จทั้งหมด จะมีหน้าให้กรอกรายละเอียดเพิ่มเติม ทั้งสองนะครับสมาชิกทั้งสองคนนั้น ส่วนหน้าที่เด้งมาเพิ่มเติมนะครับเราก็กรอกสัญชาติ มีสัญชาติให้เลือกเยอะแยะมากมายนะแต่เราสัญชาติไทยครับก็เลือกสัญชาติไทยนะครับ อาจจะพิมพ์ก็ได้นะครับอย่างเช่นลาว แต่เราสัญชาติไทยนะเราก็เลือกสัญชาติไทย จบการศึกษาสูงสุดระดับใดเราก็มาเลือกมีหลายระดับนะ ส่วนมาดีจบระดับ ปริญญาตรีก็เลือกปริญญาตรี คุณมาดีทำงานในฐานะอะไรนะครับคืออาชีพการทำงาน ก็จะมี รายละเอียดนายจ้างผู้ทำงานส่วนตัวรายละเอียดเยอะ แต่นายมาดีนั้นเป็นผู้ทำงานส่วนตัวโดยไม่มีลูกจ้าง เพราะเขาทำเกษตรครับผมก็จะเลือก คุณมาดีมีชื่อในทะเบียนบ้านหลังนี้ที่อยู่ณปัจจุบันหรือไม่ เขามีนะครับผมก็จะระบุมี ในบ้านนี้นะ แต่รายละเอียดอื่นก็มีเยอะนะ ผมก็ระบุมีในบ้านนี้ คุณมาดีอาศัยอยู่ในเทศบาลอบต.นี้ติดต่อกันมานานกี่ปีแล้ว ในกรณีนี้เขาอยู่มาตั้งแต่เกิดผมก็จะระบุอยู่ตั้งแต่เกิดแต่ในกรณีอื่นๆก็จะมี1 ถึง 2 3 4 ปี 5 ปีขึ้นไปแต่เขาอยู่มาตั้งแต่เกิดผมระบุ ครับ คุณมาดีนี้มีการแสดงออกทางเพศ ตรงกับข้อใดมากที่สุด เขาเป็นเพศชายโดย แท้หรือไม่ครับ สมัยนี้เป็นเพศสมรสเท่าเทียมแล้ว เลื่อนลงมานะครับ กรณีคนที่สองนะก็ระบุเหมือนกันนะครับก็คลิกนะครับมันซ่อนอยู่เราก็คลิกที่ปุ่ม ลูกศร มือให้ชี้นะก็ระบุเหมือนกัน คุณสมใจ สัญชาติอะไรนะครับก็เป็นไทย คุณสมใจจบการศึกษาระดับใดผมเลือกป.ตรีนะ คุณสมใจทำงาน อะไรนะครับ คุณสมใจทำงาน เป็นข้าราชการก็เลือกลูกจ้างรัฐบาลคุณสมใจ มีชื่อในทะเบียนบ้านหรือไม่ครับมีชื่อในทะเบียนบ้านแล้วก็ อยู่ติดต่อกันมากี่ปีตั้งแต่แต่งงานก็เพิ่ง4 ปีหรือ5 ปีขึ้นไป แต่ คุณสมใจอยู่มานาน 5-6 ปีนะ การแสดงออก ทางเพศของคุณสมใจเขาก็เป็นเพศหญิง เขาก็เลือกหญิง ในกรณีมีบุคคลเพิ่มเติมนะหรือสมาชิกเพิ่มเติมนะที่เราลืมระบุเราก็เพิ่มสมาชิกในครัวเรือนได้นะครับ ถ้ากรอกทั้งหมดแล้วเราก็กดบันทึกนะครับ กดบันทึก ก็จะเด้งมาหน้าสรุปสมาชิกในครัวเรือนเหมือนเดิม เราก็มาดูนะลำดับที่ มีขึ้นมาชื่อ ความสัมพันธ์ ของหัวหน้าครัวเรือนนะ แล้วก็อายุนะครับจะมีรายละเอียดระบุนะและแบบสถานะนะสมบูรณ์นะแบบสถานะ ที่เราระบุหรือกรอก สมบูรณ์แล้วเรียบร้อย ถ้าครบถ้วนสมบูรณ์เราก็มากดยืนยันนะครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนอีกครั้งว่าเราจะยืนยันใช่หรือไม่ก็กดใช่เป็นอันเสร็จนะครับ ยืนยันข้อมูลสำเร็จเรียบร้อย แล้วก็จะมี รายละเอียดขึ้นมาแจ้งนับได้ สถานะข้อมูลสมบูรณ์นะครับ สถานะข้อมูลที่เรากรอก สมบูรณ์ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งนะครับถ้าคิดว่า สำเร็จสมบูรณ์แล้ว เราก็กดยืนยันนะครับ กรุณาตรวจสอบและยืนยันจำนวนครัวเรือนในบ้านอาคารสิ่งปลูกสร้าง ถ้าโอเคหรือมั่นใจแล้วก็กดยืนยันสามารถตรวจสอบแก้ไขได้เหมือนเดิม สามารถตรวจสอบแก้ไขได้แล้วก็กดยืนยัน ระบบก็จะบันทึกข้อมูลสำเร็จนะ ระบบก็จะเด้งมาหน้า EA ที่เราเลือกสำรวจ ข้อมูลที่บันทึกสมบูรณ์1เมื่อกี้เป็น0นะ มาดูในแผนที่เราก็ไปที่ ซูมไปก่อนนะซูมเข้า แล้วคลิกไปด้านขวามือนะ เป็นรูปแผ่น แล้วก็เลือกทั้งหมด ก็จะระบุ หมดพิกัดนะ เราก็ซูมเข้าไปนะซูมเข้าไปไปดูว่าบ้านเลขที่นั้นของเราจะเป็นสีอะไรนะ โอ้โหแดงเผือกเลย ของเราเป็นสีเขียวนะครับบ้านเลขที่ที่เรากรอกข้อมูลนี้เป็นสีเขียวนะครับ คลิกดูนะครับรายละเอียด เรากรอกเข้าไปนะก็จะมีรายละเอียดขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วถ้าเราอยากรู้รายละเอียดข้อมูลเราก็ไปด้านซ้ายคลิกหน้าหลัก เราก็มาดูนะครับสมบูรณ์ ข้อมูลที่เรากรอกสมบูรณ์สีเขียวไปหนึ่งนะ จากศูนย์ ถ้าติดปัญหาหรืออยากมีข้อสอบถามอะไรนะครับก็ติดต่อนักวิชาการสำนักงานสถิติจังหวัดหนองบัวลำภูแต่ละอำเภอได้นะครับ จะมีคนรับผิดชอบประจำอำเภออยู่ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ